สาวยุ้ยดั้มซิ่งค่ะ นู่นทุกคนพี่เบียร์กำลังเก็บงานนะคะ งานถอยสองร้อยรถ เราก็อยู่ในรถนะทุกคนแดดร้อนพอดีขยับรถเข้าร่มนะคะ ห้องกับว่าหนังเบิงเขาอยู่ทางในรถนะคะ นี่ก็ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่ แล้วเราจะไปหุงข้าวเที่ยงกันไปเตรียมกับข้าวเที่ยงกันนะคะ วันนี้ จะกินอย่างเมื่อวานก็ต้มไก่ เมื่อเช้าก็น้ำพริก แล้วก็ต้มไก่เหลือเมื่อคืน ยังอีกอะ เอ่อพะโล้แล้วก็ลาบ เที่ยงนี้จะกินอะไรคิดเมนูบ่ทันออกทุกคน เป็นอะไรที่ปวดหัวมากการทำกับข้าวนี่ คือเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้เขากินนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็เหลือแต่งขอบสองชั่วโมง พอดีเอ่อ เจ้าของเขาให้เขี่ยเขี่ยขอบนะคะคือให้ตัก ประมาณหาสิบเส้นนะคะ เอามาใส่ตรงกลาง เวลา เราดันเราสิได้ดันง่าย เพราะว่าเรา ดันบ่ค่อยเป็นปานใด เราสิตื่นยามมันตกไอ้ร่องนะคะ มันจะมีร่องเนาะเวลาเราดำเทไว้ อืมและแกก็ให้ทำเป็นพักอีกพักหนึ่ง ก็ส่งงานนะคะ เรียบร้อยสองร้อยรถงานถอยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจอยู่เขตอำเภอไพรบึง ขุนหาญกันทรลักษ์นะคะ ติดต่อมาได้เพจสาวยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ YouTube สาวยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ รับงานทั่วจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ ก็หลอดเงินค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะทำเยอะมีส่วนลดให้นะคะ ติดต่อมาเองก็มีส่วนลดให้อีกเด้ทุกคน เจ้าของงานติดต่อเองลดให้ได้นะคะ เอ่อสำหรับนายหน้านะคะขอคนเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าเอ่อตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมานี่เจอมาหลายรูปแบบเบิดเงินหลายแสนแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ตอนนี้แปดร้อยคนแล้วแปดร้อยสิบสองคนนะคะ ผู้ติดตามดีใจมากทุกคนเขาว่าขึ้นจากสี่ร้อยมาแปดร้อยในเวลาที่ แป๊บเดียวอ่ะ พี่ๆทุกคนแป๊บเดียวมาก ขอบคุณทุกการขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามนะคะ ก็ดันช่วยช่องสาวยุ้ยดั้มซิ่งนะคะ ให้ไป ถึงฝันเร็วๆค่ะ เราจะได้นะคะ โอเค สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ